งานเข้ากันหมด ลูกชายบุญธรรมคังคุไบฟ้อง 3 คนผู้เกี่ยวข้องในหนังรอบที่2 กระแสหนังอินเดีย GangubaiKathiawadi หญิงแกร่งแห่งมุมไบบน Netflix ได้รับเสียงตอบรับจากผู้ชมในประเทศไทยดีมาก ขณะเดียวกันทางฝั่งประเทศอินเดีย กระแสหนังเรื่องนี้ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันในเชิงดราม่า หลังบาบูราวจีชา ลูกชายคังคุไบลูกบุญธรรม และภารตีโสณวรรณี หลานสาว ได้เดินหน้าฟ้องร้องกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังดังเรื่องดังกล่าวรอบที่2 รอบแรกฟ้องศาลแพ่งเมื่อปี 2563 แต่ถูกยกฟ้อง โดยทั้งสองได้หอบสำเนาคำร้องทุกข์ที่ได้แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนักพาดา ในนครมุมไบของอินเดียเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2563 มาประกอบคำฟ้องแล้วยื่นต่อศาลมุมไบใน ข้อหาหมิ่นประมาทที่ศาลมุมไบ ซึ่งผู้พิพากษาได้พิจารณาพยานและหลักฐานที่นำมาประกอบคำร้องและได้ลงบันทึกไว้ว่าชา และสมาชิกครอบครัวได้รับความทุกข์ทรมานทางจิตใจ อันเป็นผลมาจากนิยาย Mafia Queens of Mumbai และภาพยนตร์ตัวอย่าง GangubaiKathiawadi หญิงแกร่งแห่งมุมไบที่ออกเผยแพร่สู่สายตาสาธารณชน ในเบื้องต้นผู้พิพากษาพิจารณาแล้วว่า จำเลยดังกล่าวต่างมีความผิดตามกระบวนกฎหมายอาญาที่ 34 ของอินเดีย มาตราที่ 500 501 และ 502 จึงเห็นสมควรให้จำเลยประกอบด้วย ซันเจ ลีลาพันสลี ผู้กำกับหนัง อเลียบาส นักแสดงนำหญิงนางเอกและฮุสเซนไซดี นักเขียนนิยาย ต้องมาปรากฏตัวต่อหน้าศาลมุมไบในวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 ที่จะถึงนี้